ตื่นมาในตอนเช้าสององศา เขาบอกว่าหิมะตก ตอนแถวๆเที่ยงๆตอนนี้ห้าโมงเช้าออกมาดู โอ้โห ตกอยู่เลยนี่หว่า โอ้โห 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 อื้อหือ นี่ขาวโพลนเลย โอ้โห ก็จะออกไปซื้อของข้างนอกสักหน่อยเดิน เดินทางลำบากเลยนะเนี่ย หนุกว่ะ ไม่ใช่ว่าเช้านี้จะไลฟ์แบบเล่นหิมะอะไรนะ อะไรเนี่ย พอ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 